สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Rise of Eros นั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปในช่องเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาลงคลิปกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วนะครับ ที่หายหน้าหายตากันไปนานนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยว่างเลยนะครับ แล้วก็ ID ที่เล่นอยู่นะครับ ID ที่ลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือ ไปผูกบัญชีนะครับ แต่ว่าปลิวนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าโดนแบนนะครับ ID บินนะครับ น่าจะไม่ได้โดนแบนหรอก เพราะว่า ผิดพลาดทางการแบบผูกบัญชีนะครับ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ก็เลยทำให้ ID เข้าไม่ได้นั่นเองนะครับ พี่ก็เลยได้ ต้องมาทำ เรียกได้ว่าสมัครใหม่นะครับ นั่นก็คือ ได้ ID เป็นตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีแค่ SSR ตัวเดียวนะครับ นั่นก็คือ น้องไอรีนสายฮิลนั่นเองนะครับ ตัวสีเหลืองเนาะชุดสีเหลืองนะครับ นี่เลย ในส่วนของตัวละครก็มีประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้ว เกมมันได้อัปเดตมาแล้วแหละ แต่ว่า พี่ยังทำคลิป ก็คืออัดคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลงให้ดูนะครับ ก็เลยมาลงเอาตอนนี้นะครับ ยังไงก็กลับมาแล้วก็อย่าลืม ฝาก ผลงานกันด้วยนะครับ ฝาก กดไลค์กดติดตามกด กระดิ่งให้พี่เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่ แวะเวียนกันเข้ามายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ต่อไปก็คงจะทำแบบเรื่อยๆแล้วนะครับ นี่เลยนะครับหน้าล็อกอินนะครับ อยากจะบอก สำหรับผู้เล่นนะครับ หรือว่าน้องๆนะครับ เวลาจะผูก ID ผูกบัญชีก็ระวังกันด้วยนะครับ อาจจะต้อง ใจเย็นๆหรือว่าค่อยๆทำนะครับ เพราะว่าพี่ ได้ ทำการ ID ปลิวไปแล้วนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ บินแล้วนะครับ เข้าไม่ได้เลย ในส่วนของ ID ใหม่นะครับ อันนี้น่าจะเป็น Challenge เนาะ Challenge ก็คือ ยังทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้เคลียร์ด่านปกตินะครับ ด่าน ตรงนี้น่าจะ ต้องเล่นให้ผ่านด่าน-5-20 นะครับ ถึงจะทำกิจกรรม Challenge ได้เนาะ โอเคครับ ก็สำหรับ ID ใหม่ก็ ไม่มีอะไรครับ ก็คือตอนนี้ก็ เล่นได้อยู่ที่เลเวล 34 นะครับ นี่เลย ตอนนี้เพชรก็มีอยู่ 8,600 นะครับ ก็จะพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดนะครับ จริงๆเกมมันอัปเดตมาใหม่แล้วแหละ นี่เลยนะครับสำหรับการล็อกอินเนาะ ล็อกอินมาเรื่อยๆ พวกกิจกรรมอื่นๆอะไรก็ยังไม่ได้เคลียร์ ให้จบสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เป็น ID เพิ่งจะปั้นขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วมี SSR แค่ตัวเดียวเนาะ โอเคครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ไม่น่าจะมีอะไรอะครับ ก็ตอนนี้เล่นแบบคือทีม แบบ มีแค่ SSR ตัวเดียวนะครับ ก็เลยกะว่าจะมาลองสุ่มหาในส่วนของ SSR สักอีกหนึ่งตัวนะครับเผื่อจะได้ เอาไปผ่านด่าน ได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็คือแบบ ปั้นแค่นี้นะครับ ก็จะปั้นแค่ 3 ตัวหลักเนาะ อีกตัวหนึ่งก็อาจจะรอ ตัว SSR มาอีกสักตัวหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยปั้นเพิ่มขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เลย โอเคครับ เดี๋ยว ไปทำการสุ่มตู้กันเลยดีกว่านะครับ เพื่อ ให้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ โอเคครับ ก็อาจจะเป็นการสุ่มแบบตู้ธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เก็บ ตั๋วได้ 32 ใบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไปสุ่มเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า ไป เอาแบบ 10 ใบก่อนเลยแล้วกัน ไป โอเคครับ เปิดออกมาครับ เปิดออกมา 10 ใบ 10 ใบแรกนะครับ เปิดออกมาเป็น เอ้ย สีแดงครับ โอ้โห เรียกได้ว่า โอ้โห ได้ SR ในส่วนของคาเทล่านะครับ SR มา 1 ตัวนะครับ แล้วก็ปืนนะครับ นี่เลย โอ้โห อาวุธ หัวใจนะครับ ตัว R นะครับ ไม่ใช่ตัว R ดิ
If my lord wills it,
โอ เคมาแล้วนะครับ
I am at your service.
นี่น่าจะเป็น ASR นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไร ตัวอะไรเอ่ย โอ้โห ได้ ในส่วนของชุดเมจนะครับ ส่วนตัวนี้เคยได้แล้วนะครับ จาก ID เก่านั่นเองนะครับ นี่เลย อารีนาของเรานั่นเองนะครับ อารีนาชุดเมจของเราเอง ตัวนี้ก็ ถือว่าดีอยู่นะครับ โหดอยู่นะครับ เพราะว่า ID เก่าก็ที่บินไปก็คือพี่สุ่มได้ตัวนี้เหมือนกันนะครับ มา ID นี้ก็สุ่มได้อีกแล้วเนาะ โอเค นี่เลยนะครับ ส่วนตัว อุปกรณ์ที่เหลือนะ ได้เป็นพวก ประมาณนี้นะครับ นี่เลย คาเซล่า ร่าง SR ก็มีแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นเศษมาเนาะ เมื่อกี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่ม ทีละ1ใบก่อนแล้วกันนะครับ ไปครับ โอ้โห ไปครับ เปิดออกมา เปิดออกมาครับ โอ้โห หุ่นยนต์นะครับ เปิดออกมา อาวุธ R นะครับ โอ้โห เกลือมากเลยนะครับ SR โอเค แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเปิดก็เปิดทีละ10ใบไปเลยนะครับ ไม่แนะนำให้ เปิดครั้งละ1ใบเนาะ มันค่อนข้างที่จะเกลือมากเลยนะครับ ไม่มี สิทธิ์ได้ลุ้นอะไรเลยนะครับ นี่เลย แต่ก็แล้วแต่ ID แล้วแต่ดวง ขึ้นอยู่กับดวงอีกทีนั่นแหละ แต่ส่วนมากเขาจะเปิดกันครั้งละ10นะครับ โอ้โห จบไปแล้วนะครับ ครบแล้ว10ใบนะครับ เหลืออีก11ใบนะครับ ก็ เปิดไป อีกครั้งหนึ่งก็10ใบไปเลยแล้วกัน น่าจะ10ใบนั่นแหละ ไป10ใบสุดท้ายนะครับ ขอให้เป็นสีแดงเถอะ สีแดงอีกรอบนึง สีแดงอีกรอบนึง เปิดออกมา สีแดง สีแดง สี โอ้โห สีแดงแบบขาวโบ๊ะเลยนะครับ โอ้โห ไม่น่าจะได้แล้วนะครับ เป็น SR โอเค ได้ SR มา1ตัวนะครับ New Moon นะครับ อันนี้น่าจะเป็นมิสกิ New Moon นะครับ ร่าง SR นะครับ ตัวเมื่อกี้ โอ้โห อาวุธล้วนๆเลยนะครับ นี่เลย โอเค นี่เลยนะครับ ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ในส่วนของ อารีนานะครับ SSR มาอีก1ตัวนะครับ โอเค คราวนี้ก็ จะได้เล่น สบายกว่าเดิมหน่อยนะครับ นี่เลย เดี๋ยวพี่ก็จะเอาไปปั้นเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะได้เล่นผ่านด่านแล้วก็เก็บเพชรนะครับ เพื่อที่จะไปเปิดในส่วนของ ตู้ใหม่นะครับ ในส่วนของ ตัวละคร เกี่ยวกับธีมฮาโลวีนนะครับ น่าจะมาแล้วแหละ น่าจะเป็น ตัวของ ไอรีนกับคาเทล่านะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวทำการใส่ชุดเกราะอะไรต่างๆให้น้องก่อนนะครับ นี่เลย อัพเลเวล 20 เลยละกัน ไปทีเดียว น่าจะได้ตันแล้วแหละ เพราะว่า อาจจะต้องไป อัพขั้นก่อนนะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องไปอัพขั้นในส่วนของชิ้นส่วนตรงนี้ก่อนเนาะถึงจะได้นะครับ ตอนนี้ตันอยู่ที่ 20 นะครับ โอเคครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ในส่วนของกิจกรรมอื่นๆก็ ยังไม่ได้ทำไม่ได้เคลียร์อะไรสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็กดรับไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลยกดรับไปก่อน อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ quest ที่เราเปิดตู้นะครับ นี่เลยอาจจะเปิดครบ 30 ใบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ในส่วนของ quest อันนี้นะครับ นี่เลย ส่วนอันนี้เป็น quest เขาเรียกอะไรอะ จำไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ <laughs> น่าจะเป็นสัปดาห์หรืออะไรสักอย่างนะครับ นี่เลย ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไหนๆแล้วนะครับ ก็ขอ เปลี่ยนเป็นตัวใหม่หน่อยแล้วกัน ตัวล่าสุดที่เพิ่งจะสุ่มได้มาเนาะนี่เลย น้องอารีนาของเรานั่นเองนะครับ ชุด maid นี่เลย เอามาโชว์แบบหน้าล็อบบี้นะครับ นี่เลยนะครับ โอ้โห น่ารักมากๆเลย โอเคครับ ก็ เดี๋ยว เกมอาจจะอัปเดตมาใหม่แล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝาก กด ติดตามกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้า หลังจากคลิปนี้ออกไปนะครับ ถ้ามียอดกดติดตามถึง 300 ผู้ติดตามนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะทำการ เปิดในส่วนของ ตู้ใหม่ให้น้องๆดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้พี่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้ว